ครับผมสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาดู พามาดูระบบช่วยเลี้ยว ว่า ระบบช่วยเลี้ยวว่าทำกันยังไงทำกันให้ง่ายที่สุดนะฮะ ผมทำแบบนี้ฮะ ผมอะเคยใช้เหล็ก ใช้เหล็กดึงมาผมรู้สึกว่ามัน มันแข็ง คือมันใช้แรงมากในการเหยียบ หรือบางพี่ๆท่านบางคนก็อาจจะใช้อยู่ตรงเป็นมือโยกอะไรอย่างนี้แต่ว่า ผม ใช้สลิง เอาไว้เท้าเหยียบ ฮะเท้าเหยียบไม่เท้าข้างซ้ายเหยียบอ่าช่วยเลี้ยวข้างข้างซ้ายเนาะ ฮะคือออกแรงง่ายครับผมแค่มือเดียวฮะ นี่มือซ้ายก็ไหว ฮะไม่ได้ออกแรงมาก ข้างขวาครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้อันนี้ข้างซ้ายมือซ้ายผมกดอยู่นะ ครับผม คือ สลิงทำไมผมต้องใช้สลิงเพราะว่ามันมีจุดหมุนง่ายมันให้ตัวอย่างนี้ได้ไหมฮะมันหมุนได้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่ ของเหลือใช้ ครับผมนี่ประมาณนี้ ง่ายครับผม ทำเป็นสลิงง่ายมากอ่าตัวตัวนี้ก็เหมือนกันฮะตัวขึ้นสายพานตัวนี้ นี่ดู ขอโทษนะเท้า สุภาพเลย ก็คือตัวนี้ฮะ อ่าฮะ เห็นไหมครับ ก็คือผมก็ใช้สลิง อันนี้เอาไว้ประคองให้มันเป็นจุดหมุนฮะ เพื่อไม่ให้สลิง เพื่อไม่ให้สลิงขาดง่าย หรือสึกหรออะไรประมาณนี้ ครับผมอันนี้ก็เป็นแกนบูท บูทเพลาขนาด น่าจะยี่สิบมิลนะฮะคือ ไปไอ้พวกบูทพวกนี้จำเป็นต้องไปซื้อตามร้าน ร้านขายเหล็กเราก็จะดูว่าเราจะเอาเพลาขนาดไหน เอาบูทขนาดไหนซึ่งมันมีขายฮะแบ่งขายเป็นกิโลด้วย ก็ถ้าเราซื้อมาใช้ไม่มาก ก็ไม่กี่บาท ไม่กี่บาทครับ ส่วนไอ้